เจ้าของกระทู้เนี่ยนะครับเขาบ่นเรื่องความสวยความงามก็น่าจะเป็นแฟนเขาแหละนะฮะผู้ตั้งกระทู้ถามว่าผู้หญิงเนี่ยสระผมเองไม่ได้หรอครับทำไมต้องออกไปร้านสระผมสระทีหนึ่งก็เกือบ400นะฮะงานนี้ก็หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ก็คุณผู้หญิงนี่แหละบ้าบนี้เดี๋ยวนี้คุณผู้ชายก็ทำเถอะ
อืม
เนาะ
อืม
มันก็สบายหัวดีแล้วก็ประหยัดเวลาในการแบบว่าสระ
อืม
คือเอาจริงๆเวลาไปสระร้านอ่ะเขาก็จะมีการสระแบบใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเองก็
โอ้ย
อ่าใช่
ไม่มีมันจะเป็นผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะของร้านของ
ของเขา
ใช่
ซาลอนแล้วก็รวมถึงเทคนิคการไดร์ผมใดๆที่เราไม่สามารถทำเองได
อืม ได้แบบยก้โค
เอ
น
อ
อ่าใช่เท่าที่สังเกตมากับตัวเองอะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปสระร้านเนี่ย
อืม
ผมมันจะสามารถอยู่ได้นานกว่าสระเองเพราะทุกครั้งที่สระเองเนี่ยคือ2 วันก็หัวมันแล้วอะก็ต้องสระใหม่ละแต่ถ้าไปทำร้านทำผมอะ
สระเองอาจจะสระไม่ทั่วอืม
ผมมันจะมีความสลวยเพราะว่าเขาไดให้เราแบบมันโอเคแล้วมันอยู่ได้นานหลายวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผู้หญิงสระผมสระไงวะต้องอย่างนี้ปะ
ก็อย่างนี้ไง
ก้มๆเงย
บางทีก็ก้มแต่นี่จะสระพร้อมอาบน้ำไปเลย
ต้องก้มๆปะ
ใช่นี่ก็จะสระพร้อมอาบน้ำ
ก็ลาดหัวไปเลย
อ๋อ
ม่านหัว
โอ้โหมัน
ใช่
เนาะมันโดนน้ำคงเป็นก้อนเนาะแล้วก็แบบเอ๊ะจะก้มหรือว่าสระเหมือนของเราผู้ชายก็คือแค่นี้ปกติไง
ๆ แป๊บเดียว
อืม
ผู้หญิงต้องก้มแล้วต้องอะไรอย่างงี้ปะแบบใช่ปะ
ใช่ ถ้าก้มก็คือเลือดลงหัวอีกสระนานก็ไม่ได้ก็ต้องรีบสระกลายเป็นว่าแบบ
เออเนี่ย
อืม
มันก้มอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าไปร้านคือสะดวกสุดเนาะเออเออเออเข้าใจ
ใช่ใช่
เตรียมนะ
เข้าใจ
เนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สระเองเลย
เหรอ
หรอ
เข้าร้านสระผมทุกวันทุ
เขา
อืม
กรอบ
ต้องรวยมากเลย
หนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม
อืม
เราเข้าใจนะเพราะว่าสิ่งที่ผู้หญิงอะ
ผมเขายาวด้วยใช่ไหม
ขี้เกียจกว่าสระผมคือการเป่าผม
เออจริงสระ
โอ้
มันเหนื่อยมากเลยนะ
ผมอะมันใช้เวลาไม่ได้นานหรอกแต่ว่าเป่าผมอะ
ใช่
จริง
จริงแล้วเป่าไม่ดีหัว
ครึ่งชั่วโมงขึ้น
เขาบอกเป็นชั่วโมงจริงๆปะ
แบบเป็นเชื้อรา
จริงแล้วถ้ายิ่งผมยาวยิ่ง
เป่าผม
จริง
นาน
จริง
แล้วบางคนยาวถึงกลางหลังผมผีอ่ะคือยาวแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแล้วโอ้ยต้องคุกเข้าร้านตลอดเนาะ
ฟาร์มผม
อย่างหนูเป็นคนผมหนาจะเป่าผมทีนึงอะนานมาก
เออ แล้วปล่อยให้มันแห้งเนี่ยมันก็ไม่ได้อับเนาะ
บางทีก็ปล่อยให้แห้งนะ
มันเคยมีแบบสระแล้วแห้งยังไม่แห้งเลยแต่ว่าหัวถึงหมอนแล้วก็ปอกไปเลยมีปะ
เคยมีตอนช่วงอยู่หอ
เออ
แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้น1 เดือนหัวเป็นเชื้อรา
เออน่ากลัว
เออเนี่ย
จริงๆ
เออมันก็มีปัญหา
แล้วก็ต้องแล้วมันลอกเป็นขุยขุยเลยอ่ะตอนนั้นจำได้เลยเพราะว่าแบบตอนอยู่หอคือแบบอาบน้ำเสร็จคือหออ่ะมันไม่มีไดร์เป่าผมให้
อืม
แล้วส่วนมากอ่ะเด็กหอคือตอนนั้นอยู่ด้วยกันแบบประมาณ100 กว่าคน
อืม
แล้วก็คืออาบน้ำเสร็จต้องมาแบบมีพัดลมเพดานอ่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า <laughs> เอ็นด
แย่งกันแบบอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็แบบเรา
ู
เราขี้เกียจไปแย่งกับเขาก็เลยแบบอ่ะช่างมันปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติแล้วคือ
อืม โอ้
อืม
พัน
ช่วงนั้นก็รู้สึกว่า ผมอ่ะมันเริ่มแห้งแล้วแหละแต่ว่าข้างในอ่ะอย่างที่บอกเราเป็นคนผมหนา
เออ
มันคงยังอับ
อืม
ตรงแบบที่มันตรงลากๆใกล้ๆหนังหัวเนี่ยเนาะ
ใช่ นอนเลยเท่านั้นแหละ1
อืม
เดือนหัวเป็นเชื้อรา
ใช่ก็คือต้องมีไดร์ปะที่บ้านก็มีไดร์
อะไรนะคะ มีได้
ไดร์เครื่องใหญ่แบบใหญ่เหมือนร้านทำผมปะ
ใหญ่ของใช้อันใหญ่
เออใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยใช้ได้อันเล็ก
เคยไปไดร์ที่ไดร์ตามโรงแรมปะ <laughs> โอ้
อืมอะ
ไม่ชอบ
โห
กว่าจะแห้ง
อ่ะไม่ชอบ
ใช่
แบบโอ้
จริง
ไดร์เหมือนแมวหายใจอ่ะโอ้ยกว่าจะหาย อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หายใจ
ไม่แต่เดี๋ยว
มันแบบมันเบาแบบเบามาก
แต่ว่าเดี๋ยว
เป็นคำพูดใหม่เหมือนกัน <laughs> เบาเหมือนแมวไหม
เออ เออมันเบามากเลยอะกูเห็นแบบโอ้ยชาตินี้กูจะแห้งมาวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราเวลาไปต่างประเทศเราก็ต้องเอาไดร์ไปเองแต่ว่าบางทีอ่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังวัตต์อ่ะมันไม่เท่ากันอ่ะ
แต่ชอบ
อ่าอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ล่าสุดไปเกาหลีชอบมากเพราะว่าเกาหลีอะโรงแรมที่ไปพักอะ
อืม
เป็นไดสัน
อ๋อเออเล
อืม
เลิศิแล้วก็อย่างโรงแรมห้าดาวหกดาว
ศ แล้วก็จุ๊บกลับไปด้วยเนาะ
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
เออเออ
แต่เกาหลี
อย่างโรงแรมห้าดาวหกดาวก็คือเขาเหมือนเปลี่ยนไดเป็นแบบมันดีอ่ะมันดีมากอ่ะเป่าแล้วแบบ
ฮะ
มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะปกติอ่ะถ้าไดเป่าผมดีๆอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ไอรอนเหรอหรือ
ประจุไฟฟ้าปล่อยซัมอีซีเออมันจะมี
เอาประจุไฟฟ้าใช่ทำให้แบบ เป่าผมแล้วผมไม่ชี้ฟูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
มันเลิศมากแบบโรงแรมสมัยเนี้ย
อ่า แต่เกาหลีค่าสระผมก็แพงอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นที่ไป
แพงไหม
ใช่ใช่ใช่
ศัลยกรรมอ่ะแล้วแบบว่ามันสระเองไม่ได้เพราะ
อ๋อ
อ่าอ่า
เราก็ผ่าตัดอะไรมาใช่ปะอีกหนึ่งข้อดีที่หลายๆคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าไปสระร้านคือเขาก็ระวังแผลให้เรามากกว่า
อ๋อ
อ่า
ใช่ใช
อย่างเราแบบ
ใช่
่
ป่วยหรือเราผ่าตัดอะไรมาอย่างเงี้ยถ้าเราสระเองก็คือถ้าโดนแผลโดน
อ่าอ่า
อืม
เละ
น้ำก็คือติดเชื้ออืม
อืม
ไปที่ร้านก็ระวังแผลให้มากกว่าแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดอะไรให้เราได้มากกว่า
อืม ใช่
ใช่
อืม
อ่านคอมเมนต์สินี่บอกสระเองประหยัดไม่ได้ไม่หวีไม่ตัดเอานี่โกนหัวปะเนี่ยสระทีนึงกว่าจะแห้งเนี่ยหลายคนอ่ะ
ก็ เนี่ย หนูหนูหนูเป็นนะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหากับการสระเนาะ
เออ
แต่มีปัญหาเรื่องการทำให้มันแห้งเนี่ย
ปัญหาเรื่องเป่า ใช่
ใช่
ใช้เวลานานมากเลยอ่ะเออ
ใช่ นี่นะคะก็เนี่ยมีหนึ่งคอมเมนต์นะนี่เขาก็บอกว่าสระเองได้สิแต่สระร้านก็มีข้อดีและเหตุผลของมัน
อืม
อืม
หนึ่งคือสบายผ่อนคลายมีคนนวดหัวให้เออนี่จริง
อืม อืม
เหมือนคนที่ชอบไปนวดตัวแหละบางคนก็ไม่ชอบนะถ้าช่างเกาแรงอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาได้
อืม
อืม
ไงข้อสองเขาก็บอกว่าสระเสร็จเนี่ยมีการไดผมเซ็ตผมสวยพอช่างทำผม
อืม
อืม
เนี่ยเขาไดผมเก่งกว่าเราบางคนเข้าร้านเฉพาะไปตอนไปออกงาน
อืมอืมอืม
แล้วก็ข้อสามเนี่ยเขาก็บอกว่ามีเหตุให้สระผมเองไม่ได้เช่นป่วยเมื่อยหรือว่าอะไรก็ตามแต่
อืม
แต่การใดผมเองมันเมื่อยมากจริง
มันเมื่อยนะ
มันแบบมัน
เออ
จริง
ต้องยกแขนอยู่งั้นอะไรเงี้ย
เข้าใจเออขนาดฉันผมสั้นยังเมื่อยเลยอ่ะ
ต้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอยู่กูบอกแป๊บนึง <laughs> เมื่อยเออ
มีอ๋อเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแถวบ้านสระใด150 บาทบางวันใจดีนวดขมับให้อีกฟินสุดๆยังมีอยู่เหรอ
มันต้องเป็นร้านแบบ local นิดนึงอะ
ร้านต่างจังหวัดหน่อยแต่ว่าในกรุงเทพเราไม่น่ามีละอืม
เออ
กรุงเทพไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
หลักร้อยอ่ะ
คุณวิทยาบอกว่าตัดผมชายที่สยามยังหัวละ1,000
เกินพันขึ้นไปเลยเป็น
บาทแล้วเลย
ใช่
พันอืม
เดี๋ยวนี้ทำผมแพงนะ
อืม
จริง
อืม
จะไปตัดร้านคนมาแล้วเนี่ย
แต่บางคนก็สะดวกสะดวกของมัน
<laughs> แต่ละคน ไม่ได้
เออช่างตัดขนหมาเขาเลิศนะเขาตัดแบบเล่มกลมได้ด้วย
เริ่มกลม
เล่มกลม
ช่าง ตัดขนหมาใช่ไหมจริงรถนะเคยไปนั่งดู
เออ skill เลิศนะเล่มกลมค่ะวันนี้เล่มกลม
นั่งดูเวลาแบบพาหมาไปอาบน้ำอะว่าแบบน่าเอาวันนั้นจำได้เลยพาหมาไปอาบน้ำช่างถามว่าอยากให้น้องทำทรงอะไรดีคะเราก็งงเพราะว่าหมาเราอะเป็นชิสุมันมีทรงอะไรด้วยหรอ
อืม ก็ต้องเล่มกลม ต้องไปกรรไกรตัดขนหมามันเลิศนะมันเป็นแบบงอๆอย่างนี้นะเอ
โค้ง
อ่าอ่าอ่า
อ
เขาก็บอกเราว่ามีทรงน้องหมีค่ะอยากได้หน้าหมีหมีไหมหรือว่าเอาทรงแบบสั้นๆไปเลยหรืออะไรเงี้ยคือแบบทรงเยอะมาก
เออเห็นไหม อืม ฉันก็เคยได้สั้นๆก็คือ เหลือเส้นหนึ่งอ่ะเหมือนหมาเป็นขี้เรือนอ่ะ
โอ้สงสารน้อง
เออแต่ว่าอ่ะก็โอเคน่ารักดีมันขี้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออขนาดน้องหมายังมีทรงผมเลยอะคิดดูดิ
จริ งนะคุณผู้ฟัง
อืมตลกมาก